นั่นไม่ใช่กูนี่กูคนนี้ที่นั่งอยู่เนี่ยน่นอะไรอ่ะไหนอะไรขอเดันง่ไงอีพอสเตอร์มาแล้วลงไปแล้วมันวิ่งมาแล้วเข็ดว่ามันวิ่งมาแล้วึงเออไม่ใช่ไม่ใช่อีพอสเตอร์ไปดูดิเฮ้ยชิชน่ออีพอสเตอร์ขวายขวาขวายไปดิไปดิไปดิเดี๋ยวีปกลับได้มเวร ไอมันวิ่งมาจะถึงแล้วหนึงตามอยู่อียเอ้ยนานีโม่ไอ้เชิมันอยู่กับเจ้าเราเออัระจงดีมากกว่าหนึ่งตัวเหรอมีมากกว่าหนึ่งไอ้ยังมีมากไอยังมันมีมากกว่าหนึ่งตัวเหรอไอ้เี๋เกดอะไรใช้นะถือขึ้นมาก่อนแล้วก็ใช้กดคลิกซ้ายก็เก็บไปก่อนไอ้น้ำแอมโมนนะเฮ้ย เ,นะอเอ้ยอีพอสเตอร์มาแล้ววิ prayed, ่งกลับวิงกับวิงกับมาเลยเราหนีเข้าห้องนะเออกูว่าน่าจะใช่แล้วมันว่ากวมันแล้ววิ่งหนีเข้าห้องแล้วก็ปิดประตูเ right ส่มันอ่ะลองกันแต่ข้างหน้ามันต้างมีไม่ใช่หรอวะประตูนี้ประตูนี้เออประตูนั้นอย่าอย่าบล็อกในสุดเปิดแล้วมันเข้าไปในสุดเลยเอาคนท้ายปิดด้วยเออว่ะอ่าอ่าอ่าปประตูอะ เป็นขนาดวะเป็นไฟฉายนั่นะเันเดินแดดแชทไปนู่นเฉยเอาเชื่อเลยเรียบร้อยลืมเลยลืมทิพยเอาน้ำมาเดี๋ยวมีน้ำมาเดี๋ยวมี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 กูอยากกุประตูแถวนี้ก่อนโอ้โหกูไม่อยากเดินลงไปเลยเฮียมันมืดมาก ไอประตูนี้ล็อกว่ะต้องโดนลงแหละไม่มีทางแล้วอ,อื่นนอกจากมันจะโด,ดนอเราเสี่ยงว่ามีแล้วจะเองดีใคร,ใครถือไฟฉายอยู่มามาช่วยกันฉายดิไอ้เหี้ยมันดูน่ากลัวมากเลยไม่ฉายไม่เห็นอะไรเลยอ่ะใครไม่จ่ายค่าไฟไว้สัตว์ไอ้สัตว์โอกนึกว่ามันไม่มีอ่ะเอเ้ยไปโดนโดนจมูก